สวัสดีครับผมพี่ๆแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Ducati ไทยแลนด์นั่นเองนะครับปกตินี่เราจะเจอพี่ๆสื่อมวลชนในสนามแข่งนะฮะในลักษณะของเหงื่อเหงื่อออก วันนี้มาใส่สูทหล่อๆ มาถ่ายรูปกันกับบูธ Ducati นะครับผมในครั้งนี้นะครับเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับผม Product Lineup สองพันยี่สิบสอง นะฮะมากถึง หก รุ่นด้วยกันครับคุณผู้ชมครับผมและแน่นอนนะฮะอย่าเสียเวลาเลยละกันนะครับตอนนี้นะฮะขอเรียนเชิญคุณกฤษณกรเสวตนันท์ครับประธานกรรมการบริหารบริษัทโมโตเรอิตาเลียโนจำกัดนะครับขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
สวัสดีครับ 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 คุณธีรพงษ์เอี่ยมลำเนา ท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ
ครับใครที่เข้ามาแล้วเช็ค
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
sound หน่อยครับเป็นไงบ้างครับเสียงโอเคไหมครับ
บูธ Ducati ในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าในวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของ Ducati กับงานมอเตอร์โชว์ภายใต้การดูแลของบริษัทโมโตเรอิตาลีโนนะครับ และวันนี้นะครับเรามาในคอนเซ็ปต์ของ Audi and Ducati Integration จะเห็นได้มีทั้ง Audi ทั้ง Ducati นะครับ ต้องบอกว่ากับพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรในวันนี้เนี่ยสามารถทำให้ทุกท่านได้เลือกชมรถทั้งรถและมอเตอร์ไซค์ของทั้งสองแบรนด์ได้อย่างเต็มอิ่มทีเดียวครับ ครับสำหรับไฮไลท์ในวันนี้ของ Ducati นะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้น้องปอพูดแล้ว เรามี model line-up นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน strategy ของเรา และวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Ducati ทั้งหมดถึง หก รุ่นด้วยกัน เราไม่เคยอวดโฉมที่ไหนเลยนะครับ เที่ยวนี้จะเป็นครั้งแรกในการเปิดตัวในวันนี้นะครับ ครับนอกเหนือจากไฮไลท์ในเรื่องของตัว Product แล้วผมต้องบอกว่าในส่วนของ Product Strategy ของเราถือเป็น strategy สำคัญที่ทำตลาดในบ้านเรานะครับ เรามี Model Variety ต้องบอกว่าตอนนี้ Model Line Up ของเราเนี่ยนะครับ เรามีทั้งหมดถึง เก้า Family แบ่งออกถึงเป็น สามสิบเอ็ด รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ หลากหลายทีเดียวนะครับ อันนี้เราหวังว่าจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภคในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับสำหรับมอเตอร์โชว์แล้วมามอเตอร์โชว์ต้องมีอะไรพิเศษนะครับ วันนี้เรามีแคมเปญมอเตอร์โชว์มาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเรามี สาม ข้อเสนอพิเศษนะครับให้กับลูกค้านะครับในมอเตอร์โชว์งานนี้อันที่หนึ่งเลือกได้เลยนะครับว่าจะผ่อนชำระในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง ห้า ปีนะครับ หรือ สอง ถ้าอยากผ่อนชำระไม่ต้องมีเงินดาวน์ก็ได้นะครับ หรืออันที่ สาม เลือก Ducati Worry Free ซึ่งฟรีค่าบำรุงรักษาและมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแคมเปญพิเศษสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ครับ ครับ ทางเราเองต้องขอขอบคุณนะครับทาง Ducati Motor Holding นะครับซึ่งให้การสนับสนุนในการทำตลาดประเทศไทยของเราเป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของ Product ทั้งในเรื่องของแคมเปญที่ support ทั้งหมดนะครับทั้งในเรื่องของ Marketing และ Activity ทั้งหลายนะครับก็เดี๋ยวจะมีผู้บริหารของ Ducati Motor Holding นะครับขึ้นมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงลำดับถัดไปนะครับครับสุดท้ายนี้ผมคงต้องขอขอบพระคุณสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเผยแพร่ข่าวสารของ Ducati มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับและหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนต่อไปในอนาคตด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณกฤษณากรด้วยนะครับผมก็มากล่าวเปิดนะครับของบูธ Ducati ของเรานะครับ ต่อไปนะฮะต้องขอเรียนเชิญนะครับ มิสเตอร์มาโคบิยอนดีครับรองประธานฝ่ายขายและการตลาดของ Ducati ประจำตลาดเอเชียแปซิฟิก Ducati มอเตอร์โฮลดิ้งขึ้นกล่าวด้วยครับผม Please welcome Mister Marco Biondi on the
สวัสดีครับ Thank you very much for inviting me here, Kun Pam. Thank you, Kun Pok, for inviting me on the booth. I'm very excited to be here today, especially always when Ducati is integrated with our mother company, Audi. It's a big honor and it's a big pleasure to be here. Especially today, where we're unveiling six motorbikes, makes me very proud, and in fact, it connects fantastically with the momentum Ducati has around the world. We have over one hundred percent increase of customer demand on our products compared to last year around the world, and the same in Asia, and as well in, in, in Thailand. So I would love to congratulate the team here in Thailand for a fantastic job they're doing, and keep on expanding the dealer network around Thailand to make sure that all our potential customers can access our fantastic products. As we will see today, we have fantastic motorbikes, some of them very powerful and made for the racetrack. But for Ducati, it's very important that the customer who can ride these powerful bikes, they ride safe. Safety is super important for us, and therefore I'm very happy to announce today that together with Ducati Thailand, we're organizing some signature events for the end of the year, where we bring our Ducati riding experience to Thailand, which is our world-known riding school on how to ride safe on the track, which is very important for our customers, and we will bring world-class instructors to Thailand to teach our customer with a safe environment to ride our bikes. So I'm very proud, very happy to be here. And lastly, I would like to say that we have now ten years of our plant here in Thailand. As Thailand is our second home, we're very proud now to unveil these six beautiful bikes. Thanks to everybody for joining today. See you later. ขอบคุณครับ
Thank you very much, Mister Marco. Mister Marco ก็เล่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะครับผมนั่นคือเอ่อ product ใหม่ทั้ง หก product นะครับที่จะเกิดขึ้นที่พี่ๆสื่อมวลชนจะได้เห็นกันรวมถึงแน่นอนนะครับผมที่เป็น signature ของ Ducati มาตลอดนะครับกับกิจกรรม ดี อาร์ อี นะครับแน่นอนว่า Ducati เน้นเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่นะครับแล้วก็ คันของ Ducati เนี่ยนะครับเป็นรถที่เอ่อมีพลังงานค่อนข้างสูงเลย เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่อง คิดตลอดนะครับว่าจะต้องมีความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรม ดี อาร์ อี จะกลับเข้ามาด้วยนะฮะจะเชิญนักแข่งระดับโลกนะฮะมาช่วยสอนพี่ๆนักแข่งไทยด้วยกับกิจกรรมของ Track Day เพราะฉะนั้นติดตามได้เลยนะครับผม ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณพรเทพโชตินุชิตนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโตเรอิตาเลียโนจำกัดนะครับขึ้นกล่าวถึงไฮไลท์ของ Product ทั้ง หก รุ่นขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
สวัสดีครับ จากความสำเร็จของ MotoGP ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ Ducati ได้นำรถ หก รุ่นที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของความเป็นสปอร์ตมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ Panigale V โฟร์ V โฟร์ S Model Year สองพันยี่สิบสอง มีดีไซน์ใหม่ Air Outlet ที่สวยงามนะครับ พร้อมด้วยน้ำหนักที่เบาลง Panigale V โฟร์ Sport Production Generation ที่ สอง นะครับ เป็น Adrenaline Sport Bike ที่เต็มรูปแบบนะครับ มีความ มีเครื่องพละกำลังที่สูง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ fairing ทั้งหมดทั้งปวง นอกจากนั้นในตระกูลอื่นก็มีความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Multistrada วี ทู เอส รุ่นใหม่ของเรานะครับ มีความ Sleek Design Skyhook Suspension แล้วก็น้ำหนักที่เบาลง มาพร้อมกับพี่ใหญ่ Multistrada วี โฟร์ Pikes Peak World Renowned นะครับ มีชื่อเสียงกระฉ่อนโลกของความเป็น Pikes Peak Hill Climb Championship นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า พร้อมด้วย <coughs> พร้อมด้วย รถที่เตี้ยลงนะครับ ถึง ยี่สิบ มิลลิเมตร มิลลิเมตรนะครับ ถัดไปก็จะเป็น Street Fighter วี ทู Street Fighter วี ทู จะเป็น Naked รุ่นใหม่ของเรานะครับ มีความคล่องตัว มีน้ำหนักที่เบา แล้วก็สามารถที่จะใช้บนถนนได้อย่างคล่องแคล่ว สุดท้ายจะเป็น Street Fighter วี โฟร์ SP Sport Production อีกตัวหนึ่ง Adrenaline Naked Bike เช่นเดียวกันนะครับ มี Dry Clutch แล้วก็สี ดำด้านตัดกับอลูมิเนียมครับ ก็ผมขอเชิญทุกท่านพบกับ หก รุ่นของเราครับ
และนี่คือ Product Lineup สองพันยี่สิบสอง นะครับผมทั้งหมดเลยหน้าตาหล่อเหลามากๆนะครับ แต่ละคันนี่ โอ้โห ถอด ดี เอ็น เอ มาจากรถของ MotoGP และพร้อมที่จะให้ทุกท่านนะครับผมขึ้นที่จะทดสอบแล้วก็หวดประสิทธิภาพของ หก รุ่นนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อลังการมากๆสำหรับ Ducati Thailand ในปีนี้นะครับ และลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนนะครับ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ ขอเรียนเชิญคุณกฤษณกร เสวตานันท์นะครับ ผมประธานกรรมการบริหารบริษัทโมโตเรอิตาเลียโนจำกัดนะครับ มิสเตอร์มาโค บิออนดิ รองประธานฝ่ายขายและการตลาดของ Ducati ประจำตลาดเอเชียแปซิฟิกนะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับบูธ Ducati ก็จบไปแล้วนะครับ
คุณพรเทพ
แล้วก็เดี๋ยวเรา
โชตินุชิตนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโตเรอิตาเลียโนจำกัดนะครับผม
จะส่งต่อไปให้ทางพี่โยครับสำหรับบูธต่อไปตอนนี้ก็ แต่สำหรับ
คุณ
Ducati ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอสรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับบูธ
มิสเตอร์ พีรพงษ์ เอี่ยมลำเนานะครับผม
Ducati ครับ
รองประธานจัดงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่สี่สิบสาม
ทั้ง ทั้งโมเดลใหม่ครับ น่าจะต้องเน้นกับทาง Street Fighter
ขึ้นถ่ายภาพร่วมกัน ด้วยนะครับผม
V four SP นะครับ สี matte ครับ สีดำด้าน ในตรงนี้ก็
ระหว่างนี้นะฮะก็จะได้เก็บภาพนะครับ
จะมีทั้ง แล้วก็เจาะเจาะทั้งหกรุ่นที่เปิดผ้าคลุมตรงกลาง center ตรงนี้นะครับ
ท่านผู้บริหาร ร่วมกับ
แล้วก็โปรโมชั่นเดี๋ยวเราสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอ
Ducati หก line-up ในปี สองพันยี่สิบสองนี้นะครับผม
สำหรับบูธ Ducati ครับ
และแน่นอนนะฮะปีนี้ Ducati ทั้งใน World Superbike รวมถึงใน MotoGP นะครับทำผลงานได้น่าติดตามมากๆนะครับใน MotoGP มีรถ Ducati ทำการแข่งขันถึง แปด คันนะฮะ Factory สอง Pramac สอง วี อาร์ สี่สิบหก Mooney สอง นะฮะ แล้วก็เป็น The Next Satellite อีก สอง คันนะฮะสำหรับ Ducati ปีนี้ร้อนแรงจริงๆนะครับ แล้วก็ World Superbike ก็แน่นอนนะฮะ กลับมาเซ็นกับบาติสตานะครับ ผู้ที่เคยทำผลงานได้ดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ก่อนสกอตต์เรดดิ้งจะมาขี่ให้กับ Ducati นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้พูดถึง Ducati เนี่ยนะครับผมทั้งในเรื่องของ Racing Line ในเรื่องของรถที่ขี่บนถนนเองนะครับ
ครับสำหรับบูธ Ducati ผมขอจบ
perfect มาก
การไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ
ๆเลยนะฮะสำหรับปีนี้น่าติดตามและน่าสนใจด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมกราบขอบคุณ